ก็นก็ะนกใใจครก็ยาทีรธใจฉันก็ยังไม่หวักใจลง ฉันทำไมทั้งที่ใจถึงเขาเป็นคนโกรอย่าบอกว่าเธอรับฉันเพียงเธออยากลงได้ดังใจฟอกกลับมองข้ามไปเกลียดเธอยิ่งนัพิล กับฉันเด็กฉันอย่าบอกใครรักก็สุดรักไม่อยากรุนแรงไปเพราะใจไม่ย็้มแ็งพอทั้งรักแลทั้ง ទូចចាំឡប់ធម៌ក្រចិនធម៌ ที่ใจเธอนีเขาเป็นคนคร์อย่าบอกว่าเธอรับฉันเพียงเธออยากลองได้ดังใจป้องกลับมองข้ามไปเกลียดเธอยิงน้กที่หลอกฉันเกลียดนักม